เป่าแคน ในดินแดนของกรุงเมืองใหญ่ เสียงแคนมากินใจหลาย ฟังยามใด น้ำตาไหลคลอ คิดฮอดคนเป่า ที่คนเป่าแคนนั้นคือพ่อ บัดนี้จากไปแล้วเนาะ เหลือแคนพ่อเป็นรอยอาลัย ตอนลมหายใจ พ่อยังไม่สลายสิ้นลง ใช้แคนนี้เป่าเต่าเป่าตามลม เวลาพ่อว่าง ก็มานั่งสอนแคนลูกชาย ร่ำเรียนจนพอเข้าใจ พ่อก็คลายไม่มีย้อนมา บ่แขนข้างฟ้า กับผ้าขาวมาพื้นเก่า ผสมกับเสียงลายเศร้า ยามพ่อเป่าให้ฟังอยู่นะ ทั้งมนถึงให้ คิดฮอดหลายคือผู้เป็นบิดา หากพ่อบ่ด่วนจากลา เว้าเสียงแคนมา บ่เศร้าปานนี้ ประมาณนี้ครับป๋า
โอ้โห
เนื้อเพลงมันดีมากเลยครับ
อันนี้เองร้องสดยังโอเคเลยอ่ะ
อันนี้ผมยังท่องไม่ได้ครับผมฟังเขาร้องไกลมาเฉย
เออ ไม่แต่เวลาร้องมันโอเคอ่ะเองมีลูกละลูกหักลูกหวนเขาเรียกลูกลำคอ เสียงโหยเสียงหวนเองมีไงเองมีในตัวไงเขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่า
ครับ
มันมีมนต์เสน่ห์ในเสียงเพลงของเองเข้าใจไหมเออนี่ต้องยอมรับเลยว่า อ่ะถ้าถูกจังหวะ โอกาส
ครับ
น้ำเสียงนี่ไม่ต้องพูดถึงดีแน่นอน เออจังหวะเขาเรียกคนนักร้องดังอะไรทุกอย่างทุกคนนะมันต้องรอจังหวะและโอกาส ถ้าของเรามานะปั้งเดียว เป็นซุปตาเลย นะคนเองเป็นซุปตาแน่นอนถ้ามันได้เพลงดีจังหวะโอกาสมา จริงแซม
ผมว่าจะส่งไปให้บอสอยู่ครับเพลงนี้
ไม่เราไปคุยเขาก่อน
ครับ
แล้วก็ร้องให้เขาฟัง
อ๋อ
น้ำตา อะไรแคนของพ่อนะ
เสียงแคนของพ่อครับ
เสียงแคนของพ่อ มันก็ มันมีความชื่อมันก็ได้แล้ว
คือมันเป็นเพลงซึ้ง ซึ้งมากเลย
อ่า อ่า
ผมฟังตอนแรกนี่คือผมขนลุกเลยนะ
อ่า
มัน มันแบบมันทำมันเรียกน้ำตาได้เลยนะถ้าแบบว่าใครแบบคิดถึงพ่อมากแบบ
อ่า
คือพ่อเป็นหมอแคนเก่า
เอาพ่อเป็นหมอแคนเก่า
ครับเนี่ยเนื้อเพลงคือประมาณว่าพ่อเป็นหมอแคนเก่า
อ่า อ่า
แล้วตัวเองมาทำงานกรุงเทพ
อ่า
ได้ยินเสียงแคนแล้วมันคิด
คิดถึงพ่อ
ก็เลยคิดฮอดพ่อครับ
อ่า
คือผู้ใดเนาะคือมาเป่าเสียงแคนคือเสียงคือพ่อแท้จังซี่ครับ
เออ อ่าอ่า เออ
เสียงแคนมากินใจหลายฟังยามใด น้ำตาไหลคลอนี่ผมมักตอนนี้ไหม
เออใช่
เสียงแคนมันกินใจ
เออมัน
เสียงแคนลายเศร้า ฟังแล้วเหงาคือฮอดแม่พ่อ บัดนี้จากไปแล้วน้องเหลือแขนพ่อเหลือแต่แคนนะแค่พ่อ
แล้วแต่แคนพ่อไปแล้ว
เหลือแขนพ่อไม่ใช่
โอ้โห
เหลือแขนพ่อเป็นรอยอาลัย
เออ
แบบเหลือแต่แคนข้างฝา แบบผมฟังทีแรกส่งไม้ผมคือแบบขนลุกเลยป่ะ คืออยากร้องมากเลยเพลงนี้
อืม
ครับ
เดี๋ยวขายโรงแรมได้กูทำให้มึงเลย กูลงทุนให้มึงเลย
ขอบคุณครับป๋า
เออเดี๋ยวกูลงทุนให้ก็ได้ ให้กูขายโรงแรมได้ก่อนนะ
<laughs>
<laughs> จะมีคนมาเอาแล้วเหมือนกัน
ครับ
เออเออสาธุขอให้ขายได้เดี๋ยวกูทำให้เองเลยไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยใครเลย
ครับ ครับ
เดี๋ยวจัดการให้ทำเองมีตรงเองสิ่งเองเลย
ครับ
อ่า
<chuckles>
จริงๆเขาเรียก
ขอบคุณมากครับป๋า
ไม่เขาเรียกว่าคนเราอ่ะ เขาเรียกถูกชะตาแล้วน้ำเสียงเองนี้ไม่ธรรมดานะเว้ยเออ เองไปขายลอตเตอรี่ซะนานเนี่ย
<chuckles>
ขายลอตเตอรี่ซะนานแต่คำขายลอตเตอรี่กี่ปี
ผมยังไม่แก่ ขาย ขายปีหนึ่งครับ
เอง
ปีเดียวแต่ก่อนผมทำงานกรุงเทพ
อ๋อ
เป็นหนุ่มโรงงาน
เป็นหนุ่มโรงงานตอนนั้นยังมีแฟนอยู่
ครับ
อ๋อเอาประวัติหน่อยเอาอันนี้เอาเกินอีกหน่อย
แล้วก็มาขายเลย ครับ
เออมีแฟนอยู่
ครับ
แล้วก็แฟนไป มีลูกคนนึงมีลูกคน
แล้วก็ ใช่ครับ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายครับ
อ๋อผู้ชายตอนนี้กี่ขวบแล้ว
ตอนนี้สะไอ้4 ขวบครับเรียนอยู่อนุบาล
อยู่กับแม่เราอยู่กับแม่เรา
อยู่กับผมครับผมเลี้ยงเอง
อ๋อเออแล้วก็แฟนไปทำงานต่างประเทศ
แฟนไปต่างประเทศแล้ว
เหรอ ไปเราก็ทำงาน
ใช่
โรงงานอยู่
ครับ ผมตะกี้ผมก็ขายลอตเตอรี่บ้างผมก็ไปปลูกอ้อย
อ๋อ
ปลูกอ้อยปลูกมันทำนาอย่างเงี้ยครับ
แต่น้ำเสียงเราก็ยังร้องอยู่แต่เรามีความรู้สึกว่าในใจไหมว่าเอ้ยเสียงเรานี่ก็ไม่ธรรมดา
ผมก็ใช่ แต่ความฝันผมผมก็อยากเป็นนักร้องแหละครับป๋า
ไม่เรามีความรู้สึกว่าเสียงเราไม่ธรรมดาเสียงเราเพราะมีคนชมบ้างเปล่าในที่เราร้องให้ฟัง
มีครับมีครับ
มีไหม
มีครับคือแฟนเพลงอยากให้มาแบบมาเป็นจั่งซี้
เออ อ่า
<coughs> แซมต้องไปทำในสิ่งที่แซมรักแซมอย่า
อ่าอ่า
ปล่อยอย่า คล้ายๆว่าอย่าปิดโอกาสตัวเองผมก็เลยแบบผมตัดสินใจเลยนะครับป๋าว่า
อ่า ไม่ตอนแรกโรงงานปุ๊บแล้วก็มาขายลอตเตอรี่หรือขายลอตเตอรี่ก่อน
ครับ มาขายลอตเตอรี่ไอ้ทำงานโรงงานก่อนครับแล้วก็ถึงมาขายลอตเตอรี่
แล้วก็มา อ่า
ครับ
อ่า
เพราะว่าช่วงนั้นคนติดโควิดเยอะที่โรงงานอ่ะคือก็เลยได้ออกจากงานครับได้ออกจากงานก็เลยย้ายมาอยู่กับบ้านมันเลยได้มาขายลอตเตอรี่
อ่า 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 เอออยู่บ้านอยู่จังหวัด
อยู่เลยครับ
เลยเมืองเลยโอ้เมืองเลยนี่พ่อค้าลอตเตอรี่เยอะอยู่แล้วใช่ไหมเออแล้วก็
ไปอยู่เลยอยู่บ้านแฟน ครับแต่ว่าบ้านผมเป็นคนจังหวัดมหาสารคามบ้านเกิด
เอามาสารคาม
ครับ
แล้วอยู่เลยเมียอยู่เลย
ครับอยู่ปัจจุบันเมียครับ
บ้านแฟนอยู่เลย
ครับ
อ๋อแล้วอ่ะแล้วเลิกกันยังไงมันไปแฟนไปกี่ปีหรือยังไงขออนุญาตถามหน่อย ไปหลายปี
ก็ทำเรื่องไปด้วยกันที่แหละครับป๋าที่แรกผมไม่ได้ไปเขาได้ไป
อ๋อแล้วก็ เราไม่ผ่าน
เราผมอ่ะไม่ผ่านผมลงทะเบียนเคทีไม่ผ่านแต่แฟนไปผ่าน
แต่แฟน อ๋อ อ๋อ
ก็ห่างกันตั้งแต่นู่นมา
เหรอ
ก็
อ๋อ
มันหลายๆอย่างนะครับป๋าก็เลยได้เลิกลากันไป
เออเออเออได้ จบละได้จะจบละคราวนี้ก็ มาขายลอตเตอรี่แล้วก็มาสาวน้อยได้ไง
ทีนี้พอได้เลิกลากันไปทีนี้ก็ ผม มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วไง
เออ
ครับผมก็เลยบอกอยากทำตามความฝันของตัวเองบ้าง
ครับ เออ
คือ แต่ก่อนผมยังห่วงแฟนห่วงครอบครัวเนี่ยคือเขาแฟนก็ไม่ค่อยอยากให้มาด้วย
เออ เออเออ
ครับ คือหลายๆอย่างครับ
เออ
คือพ่อผมไม่อยากเกี่ยงกัน
คือเราใจบริสุทธิ์เราไม่อยากให้แฟนไม่อยากมาเราก็ไม่อยากมาเออใช่ไหมเราเลยตอนนี้
ครับ ครับที่นี่คือผมก็อยากให้ตามความฝันของเจ้าของ
มันโสดแล้วเราก็ เออเออ
ลองเบิ่งสักตั้งหนึ่ง
เออเออเออ
ครับลองดูเบิ่งสักตั้งว่าเขาเสียได้บ่ครับ
เออ
ก็ขอบคุณบอสนั่นแหละครับที่ให้โอกาสครับขอบคุณให้โอกาสมาอยู่
มันช่วงไหนช่วงไหนช่วงเราสาวน้อยนี่เราติดตามอยู่หรือว่ายังไงมายังไง
คือผมติดตามมาตั้งแต่เด็กแล้วครับคือบ้านผมเนี่ยจะติดกับบ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยผมอยู่บ้านผมอยู่บ้านนมเมือง
อ่า อ่า อ๋อ
ครับบ้านเดียวกับบ้านเดียว
อ่า
ครับผม
เอาไปเดี๋ยวนี้ก็ซีกันดิ
ใช่น้องเรียนด้วยกัน
อ่า อ้าว
เรียนหนังสือด้วยกันน้องก็เดียวเกิดหลังผมนึง
อ๋อมันเดี๋ยวรุ่นน้อง
ครับรุ่นน้องนึง
มันเดี๋ยวพามาด้วยป่ะ
เพื่อนรุ่นน้องกันด้วยสนิทกันด้วย
อ่า
ครับ
นะ
ครับ ก็ถามน้องแล้วถามน้องว่าเดียวเนี่ยมาเดียวเดี๋ยวไอ้สิไปสมัครนี่เป็นจังไหนแกเลยว่าลองเบิ้งมาลองเบิ้งไอ้เตรียมตัวมาดีๆ
เออ เออ เออ
แต่น้องแกเชียร์แกเขาอยากให้มา
เออ
นี่กับน้องนี่
อ้าวโอ้โหเนี่ยมันเดียว
น้องอยากให้มา คือแต่โดนแล้ว
นี่เพื่อนโอ้โหมันเดียวนี่สนิทผมภูมิใจมากคนนี้สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มา
แกบ่เคยตัดสินใจมาจักเทื่อ
รู้จักผู้จัดการ โอ้เรียนรุ่นพี่รุ่นน้องกัน
บ้านเดียวกัน
เหรอ
ตอนเรียนป .4 ป
เออ
.5 ก็กินข้าวด้วยกัน
เออสุดยอดเลยโอ้โหนี่ได้เพื่อนดีนะเนี่ยรู้ป่ะ
ครับ
ว่าแหม ได้เพื่อนดีได้เพื่อนดีเออถือว่าได้เพื่อนเอ้ยแต่เสียงก็ไม่ธรรมดา โอ้เสียงก็สุดยอด
ค่ายนี้กว่าเขาจะปล่อยเข้าสนามไม่ธรรมดา
เออมาเดี๋ยวเขานิสัยดีอยู่แล้วโอ้ก็ได้มาอยู่ใช่ไหม
ครับ ครับ <coughs> ครับน้องก็บอกว่ามาลองเบิ่งไอ้
ก็ อ่า
ถึงเวลาแล้วล่ะ
เออ
ครับคือน้องเชียร์ตลอดแต่ก่อนน้องก็เชียร์ตลอดให้มาตลอดแต่ว่าผมบ่ทันตัดสินใจ
อ่า อ่า ไม่เชียร์ไม่มา
ครับ คือเอาวะเอาแบบ ถึงเวลาแล้วล่ะจั่งซี้นะครับ
ถึงเวลา
ลองดู
เรียก
ลองได้ทำสิ่งที่ตัวเองรัก
ครับ
อยากเป็นศิลปินอยากเป็นหมอลำ
อ่าอ่า
ว่าเขาเป็นได้จั่งใดครับจั่งซี้นะครับ
อ่า เรียกถึงจังหวะแล้วโอกาส แล้วก็มาจังหวะดีด้วย จังหวะดีด้วยเออจังหวะแบบโอ้ย สุดยอดแล้ว ก็ให้ประสบผลสำเร็จนะ
ครับ
แล้วก็คลิปของป๋ามดก็จะคุยกับ น้องแซม ตลอดเลยนะเราก็จะคุยกันวันละนิดละหน่อยก็นี้ไปเรื่อยๆเพราะเรียกอ่ะคนเราจะมาถูกชะตาหรือว่าจะมา
ครับ ครับ
ถูกใจกันมันก็ไม่ใช่เรื่อง
ครับ
ธรรมดามันเป็นเขาเรียกว่า มองหน้ากันรู้ใจอ่ะพอคุยกันรู้เรื่องพอเข้าใจกันเนี่ยนะแล้วก็
ครับ
ดีๆสิ่งดีๆมันก็จะเข้ากันมาเองโอเคนะ
ครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับน้องคนสวยจ๋าโอเคสักนิดนึงนะเป็น นางเอก เข้าช่องหมาบอลให้สดชื่นหน่อยนะครับ FC จะได้เห็นความสวยของน้อง
ขอบคุณค่ะ
โอเค ป๋อมแปมป๋อมแปม ป๋อมแปมป๋อมแปมโอเคครับแฟนคลับ FC ติดตามป๋ามดอยู่ยาวลำเพลินสวัสดีครับ